ครับสวัสดีครับจากช่องชัช ชัยภูมินะครับ วันนี้ก็ มามาเบิ้งข้าวครับมาดูข้าว ข้าวกำลังออกรวงครับ อันนี้ก็ผ่านมาเส้นทางนี้แหละอ่าแถวกุดขมิ้นโนนมะเกลือเนี่ยแหละครับโอ้แดดกำลังส่องครับนี่ เดี๋ยวดูว่าข้าวกำลังจะ อ่าจะได้เกี่ยวแล้ว ดูความสวยงามของข้าวครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นข้าวอะไรนี่ ผมต่างมันจะข้าวเจ้ามันจะออกออกขาวขาวข้าวอ่าข้าวเหนียวมันจะออกแดงๆอันนี้น่าจะเป็นข้าวข้าวเจ้าครับนี่ ข้าวเจ้าหรือว่าข้าวหอมมะลิแล้วแต่ นี่ครับ บรรยากาศ <laughs> ต้นตาลต้นตาลนี่โอ้ได้ฟิลเลย นี่กำลังเหลืองอร่ามไปหมดเลยครับนี่แถวนี่ นี่เหลืองอร่ามหมดเลย อันนี้ก็รอการเก็บเกี่ยวครับเนี่ยโอ้ยนี่แหละเขาเรียกว่ารวงข้าวสีทองเนาะ อ่า ไปทางไหนก็มีแต่ข้าวเนาะอาชีพของเรานะ ชาวนาบ้านเฮานี่ก็ นี่ก็ปลูกข้าวกัน ใครมีข้าวนี่ก็มีข้าวก็ถือว่าดีครับ มีที่มีไร่มีนาปลูกข้าวก็ได้กินนะไม่ต้องไปซื้อ <laughs> แต่ว่าผม ผมบ่เฮ็ด <laughs> เพราะว่ามันทำงานด้วยแล้วก็มาดูแลข้าวด้วยแล้วมันมันต้องดูแลนะทำข้าวเนี่ยครับนี่ทางนี้ก็ต้องตัดหญ้าคูคะน้าเนี่ยครับนี่ ตัดหญ้าคูคะน้าเพื่อเพื่อเวลาเกี่ยวนะมันจะได้เกี่ยวง่ายครับนี่แต่ มันดูแลเยอะเพราะว่าผมดูแล้วปีที่แล้วทำก็ มันไม่ค่อยดูได้ดูแลเท่าไหร่มันก็มีแต่หญ้าขึ้นนะนี่มันทำสองต่อ ไม่ได้เอาเดี๋ยวหลังจากดูอันนี้แล้วเดี๋ยวไป อ่า จะพาไปซื้อผัก ไม่ใช่พาไปซื้อผัก ซื้อผักไปทำก๋วยเตี๋ยวนะอ่าซื้ออะไรวะผักบุ้งผักบุ้งอ่า ของคุณยายนี่แหละอุดหนุนอุดหนุนผู้เฒ่าผู้แก่เดี๋ยวไปเบิ้งกันครับ โอ้ย ครับนี่ผมก็นี่มาสั่ง ผักบุ้งกับคุณยาย นี่แหละผมถ่ายถ่าย <laughs> ถ่ายวิดีโอ ถ่ายลง เอาไอ้ถุงถุงของคุณยายที่ห่ออัน ห่อผักบุ้งไปผม
ค่ะค่ะ
ครับใครอยากได้ก็มาซื้อคุณยายอันนี้อยู่สะพานอย่างเนี่ยครับเนี่ย ยายอยู่มึงเนี่ย
โอ้สะพานกุดขมิ้น
อ๋อสะพานกุดขมิ้นเนี่ยมาเลยอยู่หัวสะพาน
นี่นะน่ะป้าป๋าเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงประปานี่แหละนี่ ก็เข้าชลกามาครับใครอยากซื้อผักคุณยายนี่ผมก็ มาอุดหนุนแกเรื่อยนั่นแหละนะมาซื้อทีละสองโลสองวันสองโลนะผักกาดหินนั่นแซ่บดีนี่ผักกาดหินก็ เอาเอาไปลวกไม่ใช่เอาไปลวกเอาเอาไปต้มใส่กระเทียมใส่เกลือนิดนึงก็อร่อยแล้วนะผักกาดหินนะ ถ้าใครไม่อยากกินสดถ้ากินสดก็กินกับส้มตำได้เฮือน อันนี้ก็มาอุดหนุน อ่าคุณยาย ก็มาซื้อกับคุณยายบ่อยนะครับคือใบกะเพราโหระพาก็มีนะคุณยายปลูกไว้นะนี่ก็ กะ
ไอ้ไอ้พุทธชัยก็มีพุทธชัย
กะพอได้ใช้ อะไรครับ
พุทธพุทธชัย
อะไรกุดช่ายครับ
นั่นน่ะ
ขึ้นช่าย เตกุดช่าย
ใช่ที่เขาเอาทำขนมทำ
อ๋อผักแป้น
แป้นนั่น
อ๋อผักขึ้นช่าย เฮ้ยไม่ใช่ขึ้นช่ายเดี๋ยวยายเอียงเกาะ
ไม่ใช่แหละคนไทยเขาเรียก
บออ่า
นี่เขาเรียกพักแป้น
ผักแป้นมันไม่มันมีอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยที่เขาใส่อ่าอาหารคนจีนก็กินดี นะอันนั้นน่ะกุยช่าย เออกุยช่าย เออไอ้ขึ้นช่ายผมนึกออกกุยช่ายใบกุยช่ายเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
อ่านี่ ก็เอาไปใส่ทอดไข่ก็แซ่บอยู่ได้ใบกุยช่ายนะครับผมเคยคือแทนบางทีมันไม่มีหอม นะมันบางทีมันไม่มีหอมก็ใส่กุย กุยช่ายนี่แหละ หรือว่าผักแป้นบ้านเขานะมันก็มี มีต้น บ้านเราถ้าเป็นต้นเล็กเขาจะเรียกว่าผัก อ่าผักแป้นเนาะยายเนาะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเป็นกุยช่ายก็จะเป็นต้นใหญ่เนาะ
ค่ะ
อ่าน่ะถูกต้องนะผมเข้าใจ อันนี้ก็
เนี่ยอันไม่ไทยอันนี้ให้เราเก็บถ้าเสียเข้ามาก็จะได้
ฮะ อะไรนะ
มันเป็นบ้านเด้ บ้านไม้ โล่งโหดอยู่งะบวกงั้น
อะไรจะขายดิ
บ่
อ๋ออ๋อ คุณยายบอกว่านี่ก็เข้ามาในหัวสะพานนี่แหละตรงนี่ ไอ้ปั๊มประปาใหญ่เนี่ยใครจะมาซื้อมาสนับสนุนผู้เฒ่ากะ อ่าสนับสนุนก็คือว่ามาซื้อผักซื้ออย่างกับเราอ่ะ นี่แหละเข้ามาไม่ยากหรอกเนี่ยเข้ามาอาจจะบังนิดนึงได้ถ้าวิ่งจากถนนในซอยนะอ่าเนี่ยเข้ามานี่แหละบ้านเราอยู่เนี่ยมองนะ การประปาส่วนภูมิภาคอันใหญ่ๆนะครับเนี่ย ผมก็มาซื้อเอ้า ก็มาซอยผู้เฒ่าซื้อ <laughs> ผู้เฒ่าสิได้มีรายได้นะผมก็มาซื้อบ่อยแล้วนะ อันนี้ก็มาสั่งผักบุ้งเอาสองโลเด้อยายเด้อ
ค่ะค่ะ
เอาสองโลครับนี่ นี่แหละอาชีพผู้เฒ่าเฮากะมันเป็นอิสระเนาะ
มีมีประกาศเขียวเนี่ยประกาศดองเอา
อะ ผักกาดดอง
ค่ะ
ผักกาดดองเขียวก็มีนี่
เริ่มเริ่มแล้ว
นี่
ยังไม่ใหญ่ให้มันใหญ่ดีๆก่อน
อ่า ห้าบาทสิบบาทยี่สิบแล้วก็
ค่ะ
สิบบาทยี่สิบบาทนั่นแหละขายไปเออก็มาได้เอาเอากับคลิปนี้
เถอะไงก็ขายไปเถอะ
ครับเดี๋ยวสิสายเหตุงานแล้วเอา
ค่ะ
อย่าลืมก็มาได้นะครับ ไปแล้วไปแล้ว อย่าลืมติดตามอ่ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนยังมีคลิปหลากหลายเรื่องราวอยู่นะครับ ถ้าว่าอันไหนถูกใจก็ดูไปอันไหนไม่ถูกใจก็ข้ามไปไม่ได้ว่ากันนะครับโอเคไปแล้วไปแล้ว